ริ่มเหนียวไม่ใช่ทรายเริ่มเปียกแล้วนะคะนี่แล้วเราก็ใส่เข้าในนี้นะคะ
ทำรูปปราสาทแล้ว อืม เป็นไงบ้างคะ ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาเล่นทรายกันค่ะ
เอแคร์มาทำอะไรกันคะ
อันนี้ใหญ่
เล่นทรายกันนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เราไปซื้อทรายกันมาแล้วนะคะสองถุง
ใช่ค่ะ นี่
โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
แกะเลยค่ะ
มาแกะกันเลยอ่ะน้องเค้กแกะต่อ
อุ้ยมาแล้ว ซ้าย
อันนี้สีอะไรคะของทรายโอ้ยละเอียดมากเลย อ่ะเดี๋ยวคุณแม่เทให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เททรายให้ก่อนนะคะ โอ้ยหนักมากเลย อ่ะอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอืด อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ทำเองอ่ะ เราจะแกะกันเลย โอ้ยน้องเค้กช่วยโกยแล้วช่วยโกยแล้ว โอ้โห โอ้โห สองสีเลย เนื้อทรายกันหน่อยสิคะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิคะ เนื้อทรายเป็นไงบ้างคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห เนื้อเนียนละเอียดมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เนื้อ เดี๋ยวคุณแม่มีอะไรให้ด้วย นี่ไง อ้าว อ้าวเทเลย นี่ไง ไอแค่สนุกไหมคะ เด็กๆสนุกไหมคะ โอ้ยพี่เค้กกำลังทำอะไรอยู่คะ เค้กทำอะไรอยู่คะ ขนทรายไปไหนคะ
โอ้โห โอ้โหทราย ทรายเริ่มมาทรายเริ่มเหนียวไม่ใช่ทรายเริ่มเปียกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทรายไป ใส่ใน อันนี้นะคะ มาไปกันเลย ติดแล้วนะคะ โอ้ยอุ๊ย นี่
ไหนน้องเค้กลองทำเป็นรูปร่างบ้างสิคะ
โอเค
มีตัวอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะอยู่จะทำรูปปลาให้ดูนะคะ
ของเอแคร์ทำยัง เอแคร์ทำรูปอะไรอยู่คะ เอแคร์กำลังทำรูปอะไรอยู่คะ ไหนเอแคร์ลองทำรูปอันนี้สิคะ รูปหมี เอแคร์ทำรูปหมีสิคะ
นี่ค่ะนี่
ไหนน้องเค้กเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูป
อุ้ยมันจะเป็นรูปอะไรนะ
มันเป็นรูปปลาค่ะ
ไหนลองคว่ำดูสิคะ เป็นไหมเป็นไหม โอ้โห ไหนดูสิ ว้าย
อ้าวเละเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำรูปนี้กันบ้างนะคะ
อันนี้รูปอะไรคะ
รูปปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
ใช่ค่ะ นี่ อืดอืด นี่แล้วเราก็ใส่ข้างในนี้นะคะ
ต้องปาดให้แน่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปาดให้แน่นๆพอเรา วางลงไปปุ๊บ มันจะได้ออกมาเป็นรูปสวยๆ
ใช่แล้วค่ะ อืออือ อีกนิดนึงนะคะใส่ยังไม่หมดค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว นี่
ไหนเรามาดูกันสิคะ ค่อยๆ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 เป็นไหมเป็นไหม
เอ้ยไม่มา
ต้องเคาะเคาะมันหน่อย ต้องเคาะเคาะมันหน่อยค่ะ
ก็ยังไม่มาค่ะ เราเอาใหม่กันดีไหมคะ เอาใหม่ไหมคะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
โอเคค่ะเรามาเรามารูปปราสาทกันบ้างว่ารูปปราสาทจะเป็นยังไง เอ๊ะ
โอ้ยดูเอแคนั่งดิ โอ้โหเอแคแค่หุบขาหน่อยค่ะโห อ่ะน้องเค้กขยับมาให้น้องหน่อยค่ะ โอ้โหเอแคเขาไม่มีที่แล้ว โอ้โหดูเอแคเขาทำ
ดีค่ะ
ไม่มีอะไรคะเอแคจะเอาไหนคะ อันนี้เปล่า อ่ะให้เอแคเล่นอันนี้ก่อนนะ โอ้ยเอแค อ่ะเอาวางในนี้ วางในนี้ เอาวางในนี้เลย โอ้ยแค่ทำรูปอะไร
นี่ค่ะเราดูรูปปราสาทกันปะว่ารูปปราสาทจะเป็นยังไง
เอามาดูรูปปราสาทกันนะคะพี่เค้กทำรูปปราสาทแล้ว อืม เป็นไงบ้างคะ ได้ไหม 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 ว้าย ปราสาทมีแค่ครึ่งเดียวเอง
อ้าว
อ่ะ เดี๋ยวมาดู
นี่ค่ะจะเป็นยังไงกันบ้างคะ
นี่นะคะ
ได้แล้วค่ะ
เราทำรูปรถนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองคว่ำไปนะคะ ดูจะเป็นยังไงกันบ้าง ชุบ
มามา
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
มา นี่เรามาทำไอเคกันหน่อยนะคะไอเคชอบขยุขยี้อะ ขยุขเยขยุขเย อ้าว ขอ ทุกคนค่ะดีค่ะ ไหนไอเคเราลุกขึ้นสิคะ ไอเคเราลุกขึ้นไอเคเราลุกขึ้น ไอเคลุกไม่ไหวนะคะ เพราะว่าไอเคยังเล็กมากเลยค่ะสองขวบ พี่ห้าขวบน้องสองขวบ